เปิดแชทหนุ่มเภสัชแต่ละประโยคมีแต่คำว่าลาออกไปทำเอาคนทำงานสุดท้ายต้องลาจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ
ไปพักผ่อนจิตใจดีกว่า
ทางขวาก็จะเป็นเภสัชกรหนุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
แห่แห่ยังก่อนครับ
ยังก่อนครับ ยังไม่พร้อมไปครับ
งานนี้โซเชียลก็พากันถามว่าหัวหน้างานจะสำนึกได้ตอนกี่โมงอยากสยายปีกในที่ทำงานจนทำให้คนคนหนึ่งแบกรับไม่ไหวต้องตัดสินใจจากไปแบบนี้แล้วจะรับผิดชอบอย่างไรโดยพี่สาวของหมูมายด์เภสัชคนดังกล่าวก็ได้โพสต์จดหมายสุดท้ายที่น้องชายทิ้งเอาไว้มีใจความบางส่วนถึงเหตุผลที่ตัดสินใจทำแบบนี้ส่วนหนึ่งมาจากแรงกดดันในที่ทำงานแค่คิดว่าต้องตื่นไปทำงานเจอหน้าคนที่ไม่เคยเห็นค่าเราเลยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วหลายที่ทำงานก็มีแต่เรื่องรบๆจะไปต่อก็มีปัญหาหลายอย่างสุดท้ายไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมมันไม่มีจุดหมายเท่าไหร่
ลงเบาๆเพียงแค่เราลืมตาทุกๆอย่างก็จางหายไป ไม่ว่ารอยยิ้มเดิมอ้อมกอดหรือ
เรียกได้ว่าฟังแล้วก็จุกอกอยู่ไม่น้อยขณะที่ครอบครัวและคนใกล้ชิดต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหมูมายด์เป็นคนล่าเริงสดใสชอบสร้างรอยยิ้มให้คนรอบข้างจึงดูไม่ออกเลยว่าภายในจิตใจของเขาจะแบกรับเรื่องราวเอาไว้มากมายขนาดนี้
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะ
ด้านผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งเป็นคนรู้จักกับหมูมายด์ก็ได้มีการเขียนถึงเภสัชท่านนี้เอาไว้ด้วยว่าไมค์เครียดกับเรื่องงานจนไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ต่อไปตอนคุยโทรศัพท์ปรึกษากันเขาก็แนะนำให้น้องลาออกแต่ไมค์ก็อยากพิสูจน์ตนเองว่าสามารถเอาชนะเรื่องนี้ได้ถึงได้ยอมอยู่ต่อสุดท้ายก็รับสภาพแวดล้อมไม่ไหวทุกครั้งที่เห็นคำว่าลาออกจากผู้บังคับบัญชามันทำให้น้องหมดกำลังใจไปเลย
หมูมายด์ครับถ้ามันไม่มีความสุขกับการทำงานแล้วลาออกได้นะพี่เป็นห่วง
ถือเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลเลยทีเดียวหลายคนบอกรับไม่ได้เป็นถึงหัวหน้าคนแท้ๆแทนที่จะมีวุฒิภาวะมากกว่านี้แต่กลับระเริงอำนาจเอะอะก็จะใช้ให้น้องๆใต้บังคับบัญชาไปเขียนใบลาออกอย่างเดียวล่าสุดทางโรงพยาบาลต้นสังกัดของหมู่ไม้ก็ได้ออกหนังสือแถลงถึงความเสียใจต่อกรณีที่เกิดขึ้นยืนยันว่าจะดูแลครอบครัวของหมู่ไม้อย่างเต็มที่และจะให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจของบุคลากรทุกคนพร้อมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและจะรับผิดชอบดำเนินการให้อย่างยุติธรรมนั่นเองค่ะนี่คงเป็นเคสตัวอย่างที่ทำให้หลายๆหน่วยงานต้องกลับมาดูแลสภาพจิตใจของพนักงานกันด้วยยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของหมูมายด์ขอให้การเดินทางไกลครั้งนี้ใจดีกับหมูมายด์ด้วยค่ะ
การที่ผมตัดสินใจต้องจากคนที่รักไปแบบนี้ ขอให้พี่ออฟรับรู้ไว้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมาจากตัวผมเอง
อืม